สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีครับ โอ้สั่งสั่งสั่งอยู่นั่นแหละ อาบน้ำก็สั่ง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 
สั่งว่า
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บต้องถามว่าใครดิเอาใหม่นะ เอาใหม่นะโอ้ <laughs> ไม่ตัดนะไม่ตัด
มันแป๊กแล้วพี่
เอาใหม่นะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอ้สั่งอย่างนั้นแหละก็สั่ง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 อยู่นั่นแหละ
ใครสั่ง
บอสโจ
สั่งว่าอะไรพี่
อาบน้ำอยู่สั่งว่าทำ teaser กุลสไตล์หัวใจหมอลำ
หัวใจหมอลำ
ไอ้คือทำ teaser ก็คือเหมือนกับว่าเอามาปรับเป็นแนวตั้งเนาะแต่ว่าของน้ำเพชรสตูดิโอนะครับเป็นคนถ่ายทำ MV
อืม อื ม
เนาะวันนั้นเนาะเป็นไง
ใช่ค่ะ เราก็ไปเราก็ไปวันนั้นเราก็ไป
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีคนข้างหลังอยู่เราด้วยไม่ใช่เหรอ
อันนี้เอ่อเอ่อเมียน้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมียน้อยอีกเนี่ยหนูเป็นเมียใหญ่ของพี่ แล้วก็มีเมียน้อยมาอีก
เออเออ เออ
เรานอนด้วยกันคือ
เอา
ทีสามคน
แล้วพี่
สวัสดีค่ะ
แล้วพี่จะเออแล้วพี่จะตอบไอ้เงาะว่ายังไงเดี๋ยวเนี่ยไอ้เงาะมันก็น้องพี่เลยนะ
ฮะ ไม่เป็นไรหรอกพี่ก็
อืม
มันเรื่องแทงข้างหลังมันต้องมีทุกบ้านอยู่แล้วพี่
มันมันธรรมดาพี่จริงๆ มันชินแล้วอ่ะ
อืม
คนมันสวยเนาะ
คนมันสวย
เออ
เรื่องตีท้ายทัวร์
ผู้ชายก็เลยแบบแย่งกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยสวยเลือกได้
เรื่องตีท้ายครัวนี่มันเป็นกันทุกบ้านอยู่แล้วพี่
เออไอไออะไรวะบอสโจ
แรงมาก
บอสบอสโจเมื่อเมื่อตอนเย็นเนาะกำลังอาบน้ำมางานที่สมุทรสาครเนาะอาบน้ำอยู่นะพี่ก็เวลาอาบน้ำอ่ะพี่จะชอบเอาโทรศัพท์ไปนั่งดูนู่นดูนี่เนาะระหว่างทำธุระส่วนตัว แล้วก็บอสโจก็ตึ้ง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 อะไรอย่างเนาะว่าอ๋อกุลสไตล์หัวใจหมอลำวันที่แปดแปดตุลาคมนี้
ใช่ ทำ teaser ไปแล้วทำแป๊บเดียวเองพี่ออสทำแป๊บเดียว
เปล่าของน้ำเพชร
อ่า
ของน้ำเพชรทำมาแต่แต่ว่าเรามาทำเอ่อเป็น
มาปรับมาปรับ
มาปรับไปใส่ TikTok
อ่า ให้เป็นลายตั้งใส่
นะใส่
TikTok ใส่ Reel ได้อย่างนี้ใช่ไหมพี่อ่า
ใช่ใช่ใช่นี่ตรงนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปให้บอสโจถ้าไม่มีอะไรมาก ก็คือเพลงเนี้ยทำ MV มาตั้งแต่ปิดฤดูกาลแล้วเนาะแล้วก็ลงเราเคยลงเบื้องหลังไปแล้วเนาะ
ใช่ ใช
เป็นเพ่ลงหมอลำหมอลำแนวใหม่ของแนวใหม่ของไม่ได้ของออมแอมนะ
ใช่
เพราะว่าออมแอมเขาจะออกแบบแนวหวานสวย
หวาน ลำฟ้อนอ่า
ลำอะไรแบบเนี้ยแต่นี่เปลี่ยนลุคของนางชัดเจนเลย
ใช่
อ่า
หวานเหมือนเหมือนเหมือนแดนเซอร์ที่อยู่ข้างหลังออมแอมนั่นแหละ
มาช่วยๆนะ
หวานจะจวดเลยเหรอ
น้องน้ำหวาน น้องน้ำตาล น้องน้ำอ้อย
เออ
น้องน้ำส้ม
เออ
น้ำส้ม น้องเปรี้ยว น้องมะนาว
น้องน้ำเชื่อม น้องน้ำผึ้ง
เราเชื่อไอ้น้องข้างหลังนี่ล่ะน้องอะไร
น้องน้ำหวาน
ไม่ใช่ น้องอะไร
น้องน้ำผึ้ง
อ๋อ รับมุกไม่ทันอีกแล้วกู
น้องน้องน้องอะไร พี่ก็พี่ก็นั่นก่อนสิ เวลาจะโยนมุกมาเนี่ย
เออ
เออเออ
เตรียมหนูหน่อยสิ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะเอามาไอ้ไอ้น้องข้างหลังนี่น้องอะไรครับ น้ำอะไร
น้ำอะไรอ่ะ อ่า
โอ้ยนอ
ข้างหลังนั้นน้ำส้มผสม coffee โอ
คือเขาเล่นกั้นสองคนนะคะเขาเล่นกันสองคน
เออ เออ
แล้วไม่เตรียมหนูเลยอ่ะจริงๆ
เออ เออ
แล้วจะให้หนูตอบว่ายังไงอ่ะ
ก็น้ำน้ำเน่าอะไรก็ว่าไปไง
แล้วเราก็นอนแล้ว
แรงมาก
โอ้ว้าว
แรงมาก
เออ
แล้วเราก็นอนกันสามคนน่ะพี่เข้าใจไหม
เออเออ
แล้วก็คือแย่งหมอนกันนอนหนุนหนุนนอนอะหนุหมุน
หนุน
หนุนหมอนใบเดียวกันอ่ะ
เดี๋ยว
ตอนนี้หนูปวดคอมาก
มันคนละใบนะ เอาใหม่ มันคนละ เดี๋ยว
หนูปวดคอมากคอตกหมอนหันซ้ายหันขวาไม่ได้น่ะ
เดี๋ยว หมอนมันคนละใบนะ
ใบเดียวกันนั่นแหละ เราสามคนผัวเมีย
โอ้
เราสามสี่คน
อย่าอย่า
เออเออ
ไม่ใช่เราสองสามคนนะเราสามสี่คนตอนเนี้ย
สามสามสี่คนเหรอสามสี่คน
ฝากพี่น้องแน่นอนค่ะ กุลสไตล์หัวใจหมอลำเนาะเฮาสิปล่อย อ่าเก้าโมงเช้าเหมือนเดิมนะพี่
เก้าโมงเช้าเวลาเดิมครับ
อืม เวลาเดิมเก้าโมงเช้าวันที่แปด
อ่า
ทางช่อง YouTube ช่องใหม่ของเราช่องอะไรพี่
สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
เนี่ย
แป๊บหนึ่งนะไอแล้วก็ชิดขวาเลยนะ
อันนี้เป็นเพลงที่เท่าไหร่ของช่องพี่
ชิดขวา เดี๋ยวแป๊บนึง ชิดขวา ให้รถไปก่อนก็ได้ให้ชิดขวาเลย ชิดขวา
ไปยูเทิร์นใช่ไหม
เออชิดขวาเลย เข้าขวาเลย
อ่ะ
เข้าขวา
อันนี้เป็นเพลงที่เท่าไหร่ของเรานะ ของช่อง
อ่าอันนี้เพลงที่สามของช่อง
น่า
แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน
ฝากกดไลค์กดแชร์เยอะๆ คนจะได้กดติดตามช่องเยอะๆเนาะพี่เนาะ
อ่า เยอะมากๆเลยนะสำหรับสำหรับช่องใหม่เนาะเพลง
ใช่ ใช่ตอนนี้มีคนกดติดตามก็เยอะ เยอะแล้วค่ะ เยอะมากแล้ว
อืมใช่ใช่แล้วก็เข้าเลย แล้วก็ชิดขวาอีกนะ แล้วก็ชิดขวา ตรงนี้แหละครับ เป็นเป็นเขาเรียกว่าแยกวัดใจครับแต่แล้วเขาก็รู้หมดเลยว่าพี่อยู่ไหนเออไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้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 
อืม
อ่อน
แก
ขนาดคลิปนั่นเป็นแม่โคหลายๆสิคือสิปังวะเนาะ
เอออีหลีเลี้ยงใจลายแบบนี้เนาะ
เรื่องอะไรใส่อยู่
ทำไมเหรอ
คลิปรถแมคโครหนูอ่ะ โอ้มีคนดูต้องหลายหมื่นเกือบแสนนุ่น
คืออะไรอ่ะ
ไปรอ FC อยู่หน้าแมคโคร
โอ้ยไปรอหน้าแมคโครเนี่ยไปคิดไปรอหน้าแมคโครเนี่ย
เออชิดขวาเลยขวาขวา
อันนี้ก็เป็นคนซื่อๆเนาะ
อืม
เออ
ขวา
เราก็เลยไปรอหน้าแมคโครจริงๆแล้วมี
ขวา ขวา
FC มาเม้นด้วยนะออน
อ่า
อันนี้เขาเรียกว่าแมคโฮไม่ใช่แมคโคร
อืม ขวา อ่า มาพูดกันต่อนะครับ เรา U-turn U-turn แล้วก็ชิดขวาไปเนี่ยแล้วค่อยๆออก
เป็นช่องใหม่ที่มาแรงมากของเราเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ ใช่ใช่เป็นช่องเพลงตอนนี้ก็รู้สึกว่าบอสก็ให้อ่าลงคาราโอเกะเพลงที่ลงเป็นในช่องสาวน้อยแล้วนะครับเพื่อ
ที่เกี่ยวกับเพลงทั้งหมดก็คือจะอยู่ช่องนู้น
ใช่ ใช่ก็คือ อ่าเพลงของสาวน้อยมันจะดีอย่างก็คือว่าเพลงไม่มีลิขสิทธิ์
ใช่ค่ะ
แต่มันจะเสียอย่างเสียอะไรล่ะไอ้พวกไอ้พวกชอบโกงเออไอ้พวกชอบโกงอ่ะ
เขาเคลมเอาเพลงเรา ใช่ค่ะ
ชอบโกงหลาย ๆ โกงอ่ะนะครับ มันเออนะ
เปล่าเราเขาเห็นว่าคนดูคนค้นหาเพลงเราเยอะยอดวิวเราขึ้นเร็ว
อืม
ติดหนึ่งมาแรงบ่อยเขาก็เลยเคลมเป็นของเขาอย่างนี้ไงพี่
อืม อืมอื อืมอืมใช่ใช่
อืม อันนั้นเขาเรียกว่าพวกที่แบบว่า มีสมอง
เออมี
มันมีสมองไง
มีสมองโต
มันมาเคบอกของเรา <laughs> มันไม่ทำไง
มันฉลาด
เออ มันฉลาด
แล้วเร็วๆนี้นะครับน้องออนนะครับก็จะมีซิงเกิลเป็นของตัวเองนะครับชื่อซิงเกิลว่า
ค่ะ
รักพังที่คาเฟ่
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ รถตำที่ลำตะคอง
รถตำที่ลำตะคองทำไมมันมีมันมีประวัติอะไร
ไม่มีแล้วค่ะคิดได้ก็พูดไปอย่างนั้นแหละ
อ๋อ อ๋อ
เอาสาระกับหนูไม่ได้ละค่ะ
อ๋อโอเค
จริง ๆ หนูเป็นคนที่จริงใจอย่างเดียวก็พอแล้วค่ะ สาระไม่ต้องเอาก็ได้ค่ะแต่ว่าหนูเป็นคนจริงใจมากค่ะ
คนจริง จริง
รักใครรักจริง อันนี้ไม่ได้ present ตัวเองนะคะ
จริงใจ จริงใจ ไอไออะไรมันจะพูดอะไรวะ เมื่อกี้เมื่อกี้นะที่บอกว่าบอสสั่งสั่งสั่งนะครับ อ่านี่ก็เป็นคำเป็นคำเขาเป็นเป็นคำแบบสนุกสนานนะทุกคนอย่าไปซีเรียสนะครับ ก็คือบอสโจเวลามีอะไรก็จะสั่งงานมาโดยตรงโดยตรงนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับคุณสไตล์หัวใจหมอลำแล้วก็วันที่ 12 เราก็จะถ่ายทำ MV ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงนะครับที่วัดสระกำแพงใหญ่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็โดยทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยทีมงานถ่ายทำนะไม่อยากใช้คำว่าทีมงานดีเลิศประเสริฐศรีไม่ใช่นะครับเป็นทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่กำกับในส่วนของผมนะฮะหลายๆ
ใช่
คนอาจจะเรียกผมว่าดีเลิศดีเลิศบางคนเรียกว่าพี่ออสนะครับผมชื่อออสนะครับ
ออดแอดออดแอดออดแอด
ชื่อออส ออสแอดออสแอด ไอที่ตั้งชื่อว่าดีเลิศประเสริฐศรีไม่ใช่อะไรก็คือนะชื่อจริงชื่อประเสริฐนามสกุลศรีพนม แล้วก็ตอนสมัยเป็นครูอาจารย์เขาโหวตกันว่าจะเอาชื่ออะไรดีดีเลิศประเสริฐศรีหรือประเสริฐศรีมณีเด้ง อะไรประมาณเนี้ยก็เลยมาเป็น
เพราะว่ามันมีคำว่าสีอยู่ข้างหลังด้วยประเสริฐ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ก็เลยโหวต
ก็เลยจับมารวมกัน
โหวตมาเป็นดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะ โอเค ไม่มีอะไรครับคลิปนี้ <laughs> สั่ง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 ไม่สิครับบอสสั่งมา สั่งมาครับทำได้ทำทำอีกสั่งไม่อีกทำอีก
เอามาอีก เอามาอีก เอามาอีก
โอเคครับ สวัสดีครับ